สวัสดีครับ Liquimoly รังสิตครับวันนี้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับ รถ BMW Z สี่ นะ E แปดเก้า เครื่อง N ห้าสอง ใช้น้อยนะครับ แต่เราก็ต้องการการบำรุงรักษาที่ต่อเนื่องนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเปลี่ยนน้ำมันปีละครั้งนะครับ จริงๆแล้วตามสเปคของศูนย์บริการทุก หก เดือนด้วยซ้ำเพราะว่าน้ำมันมันจะเกิดการออกซิเดชันนะครับ โดนความชื้นเสร็จแล้วมันก็จะเสื่อมสภาพ แกล้งๆลืมๆบ้างก็ได้นะ <laughs> ไม่ต้องเป๊ะทุกอย่าง ผมก็เลยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องปีละครั้งนะครับ ไม่ว่าจะใช้น้อยใช้มาก ซึ่งจริงๆแล้วมันใช้ไม่ถึงหมื่น หมื่นอ่าหนึ่งหมื่นกิโลหรือว่าหมื่นห้าพันกิโลตามสเปคของน้ำมันอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวเราทำการฟลัซชิ่งเครื่องยนต์กันก่อนด้วย Engine Flush Plus นะครับ ตัวนี้ก็จะเข้าไปชะล้างทำความสะอาด ให้เครื่องยนต์มีนะครับล้างคราบเขม่านะครับ แล้วถ่ายทิ้งพร้อมน้ำมันเครื่องเก่านะฮะเดี๋ยวเราเติมแล้วก็ทิ้งเครื่องติดเครื่องทิ้งไว้นะ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับ ตัวนี้ถามว่าทำไมถึงต้องเปลี่ยนทั้งที่ปีนึงผมใช้แค่ไม่เกิน สามพัน กิโลหรอกนะครับ ต้องเปลี่ยนเพราะว่าเครื่องยนต์นะครับ มัน request ให้เปลี่ยนทุก หก เดือนนะครับ ส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งคือผมไปดูคลิปของคนที่เขาแบบว่าทำรถปั้นรถขายอะไรพวกนี้เครื่องยนต์ BMW เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เปลี่ยนน้ำมันตามระยะตัวชาร์ปนะครับ มันจะมักมีอาการสึกหรอนะครับ เราก็ไม่อยากที่เราจะต้องไปเปลี่ยนชาร์ปใหม่นะครับ เราก็ไม่อยากไปแกะโดยไม่จำเป็นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง มันย่อมให้ผลดีกว่า ค่าใช้จ่ายถูกกว่านะครับ ดีกว่าเรามาโดนค่าซ่อมบำรุงชิ้นใหญ่ๆ เครื่องยนต์ หก สูบนะครับ สองพันห้าร้อย ซีซี นะครับ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่พัฒนามาขั้นสุดนะครับของ บี เอ็ม แล้ว บล็อกต่อมาเนี่ยที่มีชื่อเสียงเลยก็จะเป็นอลูมิเนียมนะเทอร์โบนะครับ หก สูบเทอร์โบก็คือ บี ห้าแปด นะครับ ซึ่งไปอยู่ในพวก เอ็ม สามสี่ศูนย์ นะครับ อยู่ใน เครื่องเอ่ออยู่ใน Z สี่ อยู่ใน Supra นะครับ ที่ Toyota ร่วมพัฒนากับ BMW นะครับ ตัวนี้ก็ยังเป็นเครื่องที่ผมอยากได้ แล้วก็วัยรุ่นที่จูนรถแรงทั้งหลายอยากได้เช่นกันทำการถ่ายน้ำมันนะครับ เครื่องบล็อกนี้นี่ตลกนะฮะ หันน็อตถ่ายออกด้านข้างนะฮะ วิธีที่ไม่ให้เลอะเทอะแล้วก็เอากระดาษมาบัง พามาดูนะ ระบบช่วงล่างระบบ ไฮเทคของ บี เอ็ม ที่แรกก็มองไม่ออกนะครับ ว่าไอ้ร่องเนี้ยมันมีไว้ทำอะไรแทนที่มันจะปิดเรียบไปนะครับ ร่องเนี้ยมันเป็นร่องเอาไว้ดักลมนะครับ เห็นไหมฮะ มันจะยิงตรงเข้าไปเพื่อที่จะไปเป่าให้จานเบรกมันเย็นนะครับ คลายอุณหภูมินะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวา เพราะว่าแผ่นแผ่นตัดลมตัวเนี้ย เราก็สงสัยมานานแล้วทำไมมันถึงมาทางนี้แผ่นหนึ่ง ตรงกลางแผ่นหนึ่ง ตรงนี้แผ่นหนึ่ง เปลี่ยนใหม่ครบแล้วนะสามชิ้นมันขาดนะ ก็เส้นนี้ช่องนี้ก็คือช่องที่เอาไว้ดักลมนั่นเองนะก็เปลี่ยนแหวนเรียบร้อยนะครับ แผ่น washer พวกนี้แผ่นแหวนพวกนี้มีความสำคัญนะครับ เคยมีเคสเครื่องบินเลยนะ ช่างที่ทำไม่ได้ใส่ washer นะครับทำให้มันมีแรงสั่นแรงอะไร เสร็จแล้วก็คลายคลายเสร็จปุ๊บเครื่องบินไฟไหม้เลยนะครับ อันตรายมาก เราไปหาอ่านดูนะ รู้สึกจะเป็นของไต้หวันหรือของอะไรสักอย่างนะฮะ
เอาไปทำไมเนี่ย
แล้วป้าถ่ายน้ำมันครับ เนี่ยเดี๋ยวรอเขาหยดนะครับเราหยดหมดแล้วเราก็ปิดฝานะน้ำมันก็หยดเหลือน้อยมากนะครับ นำน็อตที่เราเปลี่ยนแหวนรองเรียบร้อยนะครับ มาทำการติดตั้งเข้าไปนะ ใส่ด้านข้างแบบนี้ก็แปลกดีนะฮะ นานๆนะครับ จะได้เจอเครื่องยนต์บล็อกนี้นะ เพราะว่าส่วนใหญ่ลูกค้ามาก็จะเป็นซีรีส์ใหม่ๆละนะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สี่สูบดีเซลเทอร์โบนะฮะ เอ็น สี่เจ็ด บี สี่เจ็ด นะครับ สามสามศูนย์ นะครับ ไขด้วยประแจแหวนก่อนแล้วค่อยเอา ประแจ torque มาไขอีกทีหนึ่งนะครับ เราทำการเปลี่ยน O-ring ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็มี O-ring สองจุดนะตั้งที่ฝาแล้วก็ค่อยทำการติดตั้งเข้าไปนะครับ เปลี่ยนกรองใหม่นะครับ ทาน้ำมันเข้าไปก่อนนะ O-ring พวกนี้นี่สำคัญนะครับ เพราะตัวเก่าเนี่ยผมงัดออกมานี่แตกเลยนะครับ จากนั้นก็หมุนเข้าไปด้วยมือก่อนนะครับ แล้วก็ไขด้วยประแจทองนะครับ ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ แดดแรงมาก แดดหน้าหนาวนะ แต่อากาศไม่หนาวเลยนะครับ แย่มาก ยี่สิบห้า นิวตันนะครับ พาเพื่อนๆมาดูนะครับ ไม่รู้ว่าเห็นชัดแค่ไหนนะ สังเกตดูนะครับ ภายในเห็นไหมมันจะเป็นเงาเงาเฉยๆนะครับ มันจะไม่มีแบบว่า คราบแบบว่าแดงแดง แดงแดงแบบว่า เอ่อ น้ำมันเครื่องที่โดนความร้อนแล้วมันไหม้นะครับ เพราะว่าเราใช้น้ำมันเครื่องที่มีประสิทธิภาพดีนะครับ อย่าง Liquimoly เนี่ยมันจะทนอุณหภูมิสูงได้ ดีกว่านะครับ ดีกว่าพวกน้ำมันเครื่องเกรดรองๆนะครับ นี่คือเหตุผลที่ว่าน้ำมันเครื่องแพงทำไมถึงดีดีแล้ว ผมถึงยอมใช้นะครับ ไม่ใช่ว่าอะไรก็ได้นะครับคำว่าอะไรก็ได้เนี่ย มันไม่ได้ เหมาะกับเรานะครับ แต่สำหรับบางคนมีข้อจำกัดก็ไม่ว่ากันนะครับ แต่ว่ารถยนต์ของผมเนี่ยจะใช้ ยาวนานนะครับ คันหนึ่งเนี่ยเกินสิบปีขึ้นไปแน่นอนนะ เพราะว่าผมวิ่งน้อยนะไม่ได้วิ่งเยอะนะครับ คันนี้นี่ ของผมนี่เป็นมือที่สองมือที่สามนะครับ น่าจะมือที่สามแหละ นะครับ เพราะว่าผมซื้อต่อพ่อค้ารถพ่อค้ารถเขาก็โอนมา แล้วเขาก็ขายต่อนะครับ จริงๆก็จริงๆยารับจริงๆก็แค่มือที่สองนะครับก็นี่คือข้อพิสูจน์แล้วนะครับ ว่าทำไม Liquimoly ถึงครองใจผู้ใช้นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นคราบแดง เพราะว่าทนน้ำทนความร้อนไม่ได้ มันไหม้นะฮะอันนี้ไม่ไหม้เลยนะฮะ ใส นะครับเออสำหรับ บี เอ็ม นะครับผมก็จะแนะนำลูกค้านะครับ รวมทั้งรถตัวเองผมก็จะใช้เป็นเบอร์ สามสิบ เนื่องจากว่าไมล์ไม่ได้เยอะนะครับ ชุดนี้ก็คุ้มนะครับหกแถมหนึ่งนะครับ หกแถมหนึ่งสำหรับเครื่องยนต์ เอ่อหกสูบนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเป็น เอ็น สี่เจ็ด บี สี่เจ็ด เนี่ยใช้ ห้า ห้า ลิตรนิดๆนะฮะก็แนะนำเป็น Top Tech นะครับ ก็จะเหมาะสมกว่านะครับ น้ำมัน Liquimoly นะครับ ตัวนี้ Long Time High Tech นะครับ ตัวนี้นี่อยู่ใน Approve ของ BMW นะมาตรฐาน BMW Long Life ศูนย์สี่ ตัวนี้นะฮะ แล้วก็มีค่า เอ พี ไอ ที่สูงนะครับ ตัวนี้ เอ พี ไอ เอส พี นะครับ ก็เหมาะสมสำหรับเครื่องยนต์ BMW นะครับ ก็ใช้งานได้ดีนะ ทนความร้อนสูงนะครับ เอาไปขับเล่นนะครับ ขับซิ่งในสนามได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นน้ำมันรถซิ่งตัวหนึ่งที่ น่าใช้ในราคาที่จับต้องได้ รีเซ็ตไฟ service นะฮะ อีกทีหนึ่งข้างหน้าก็เดือน สิบเอ็ด ปีหน้านะครับ แต่ว่า ระยะกิโลมันก็จะสะสมเพิ่มเข้าไปอีกนะ เพราะว่าเราเปลี่ยนถ่ายตามระยะเวลานะครับ กิโลเมตรมันก็ห่างไกลเข้าไปอีกนะ ไม่ก็แปดหมื่นสี่นะครับก็มาประมาณหมื่นหมื่นโลนะสี่ปีใช่ไหมประมาณสี่ปี ใช้น้อยมากนะฮะแต่เราก็เปลี่ยนน้ำมันทุกๆทุกปีนะครับ นี่เราเราทำการวัดน้ำมันนะครับ ก็เต็มพอดีนะครับ อันนี้รถรุ่นใหม่ๆนะก็จะ ใช้ ระบบคอมพิวเตอร์ที่หน้าจอรถยนต์เช็คระดับน้ำมันก็เรียบร้อยนะครับเมื่อได้ใช้ BMW อยู่ก็สนใจก็แวะเข้ามาใช้บริการได้ Liquimoly รังสิตนะครับ ก็มีกลองครบทุกรุ่นนะครับ เอ็กซ์ หนึ่ง เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ ห้า นะครับ E แปดเก้า E แปดห้า นะครับบอดี้เก่านะ E เก้าสิบ นะครับ เอฟ สิบ เอฟ สามสิบ นะครับ จี สามสิบ มีหมดนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ